นั่งกันอยู่ดิ สวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ อยู่กับพี่อะไรนะ
พี่จุนครับ
พี่จุนนะครับ แล้วก็น้องอะไรนะ น้องฟินนะครับ เราอยู่กับ คู่เอกนำรายการอีกหนึ่งคู่นะครับวัวรอบรุ่น 380 กิโลนะครับ เจ้าสมหวังแก้วสั่งได้นะครับ ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ คู่เอกรอบเช้านะครับ เป็นวัวรอบรุ่น 380 กิโลนะครับ เดี๋ยว เราสอบถามพี่จุนนะครับสภาพความพร้อม ของแก้วสั่งได้เป็นไงพี่
ก็พร้อมสมบูรณ์ 100% ครับ
ชวน
พร้อมชิงแชมป์ครับ
พบกันแน่นอนเนาะ
พบกันแน่นอนครับวันที่ 24 นี่ครับ
เชิญชวน FC นะพี่
เชิญชวน FC ชาวใต้นะครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับเจ้าสมหวังแก้วสังได้กันเยอะๆนะครับ
ครับเร่งใต้เลย
ตายแล้ว
เนาะ โอเคครับ พบกันแน่นอนนะครับ กับคู่เอกนำรายการนะครับ เจ้าสมหวังแก้วสั่งได้นะครับ คู่เอกวัวรอบรุ่น 380 กิโลนะครับ พร้อมชิงชนะเลิศกับ ขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมของเจ้าสมหวังกันครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพความพร้อมนะครับของ เจ้าสมหวังแก้วสั่งได้นะครับค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ เสียบิ๊กนครศรีธรรมราชนะครับ พบกันแน่นอนครับ วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอนนะครับ ใครจะได้แชมป์วัวรอบรุ่น 380 กิโลนะครับ เชิญชวน FC นะครับ มาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าสมหวังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เราไปชม แก้วสั่งได้ค่ายโคทุ่งแสงเดือนกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับค่ายโคเซียหนุ่ยเต้นรถนะครับ กับขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยนะครับ เราอยู่กับพี่อะไรนะครับ
ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟแล้วพี่อะไรครับ
น้องกุ้งครับ
น้องกุ้งนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมค่ายนะครับ กับวัวรอบ 380 กิโลนะครับ ของ ขาวงามพยัคฆ์ร้ายนะครับ จะทำการแข่งขันกันวันที่ 24 คู่เอกรอบเช้านะสอบถามพี่ก๊อฟครับ สภาพความพร้อมเป็นไงพี่
สมบูรณ์ 100% ครับ
100% นะครับ ชนแน่นอน
ชนแน่นอนครับ
ครับ เรียนเชิญ FC
เรียนเชิญ FC มาช่วยกันเชียร์นะครับ มากันเยอะๆนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยครับ
ครับ ก็ตอนนี้ชั่งน้ำหนักล่าสุดกี่กิโลครับนะ
380 พอดีครับ
พอดีนะครับ ก็เรียนเชิญ FC นะครับ วันที่ 24 สิงหานะครับ มาชมมาเป็นกำลังใจให้กับขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยค่ายโคเซียหนุ่ยเต้นรถนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมกันครับ ครับก็เป็นสภาพความพร้อมนะครับ ขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยนะครับ ค่ายโคเซียนุยเต้นรถนะครับ จะทำการชนวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นี้นะครับ เป็นวัวรอบรุ่น 380 กิโลครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ พบกันแน่นอนนะครับ เรียนเชิญ FC นะครับ ขาวงามพยัคฆ์ร้ายฟ้ามีชัยนะครับ เป็นวัวรอบ คู่ชิงชนะเลิศนะครับ กับแก้วสั่งได้นะครับ ค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ พบกันแน่นอนครับ วันที่ 24 นี้ครับ คู่เอกรอบเช้าครับ